สวัสดีครับ ผม Suttichai นะฮะ สวัสดีแฟนๆชอบรถ Channel นะฮะ ทั้ง Facebook และ YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมอยู่ในอีเวนต์นะฮะ อันหนึ่งด้านหลังผมนี่ backdrop อ่านว่า VRoom เป็นบริษัท ที่จะนำเข้ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด 3 แบรนด์นะ ก็คือตัว Bajaj KTM แล้วก็ Husqvarna บริษัทนี้ VRoom มีที่มานะทำไมถึง อยู่ดีนำเข้ามอเตอร์ไซค์ทั้ง 3 รุ่น ก็ต้องเริ่มต้นให้ฟังก่อนว่าตัว VRoom เนี่ยฮะเนี่ยเป็น บริษัทร่วมทุนนะฮะทั้งหมดจาก ใน present เขาคือ 5 ประเทศ แต่สำหรับผมคือ 3 นะ ผมขอสรุปให้ฟังคือ 1 บริษัทจากไทยนะฮะก็คือ AA Pico อันนี้นะฮะแล้วก็เป็นบริษัทจากญี่ปุ่นที่เป็นบริษัทมา เกี่ยวกับการลงทุนนะฮะด้านการเงินโลจิสติกอะไรเงี้ยฮะบริษัทชื่อโซจินะฮะ ก็2บริษัทนี้ร่วมทุนกัน แล้ว VRoom เนี่ยก็ทำการดีลกับทางตัว Bajaj ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ของอินเดียนะ ซึ่งในตัวของ Bajaj เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์อินเดียใช่ไหมฮะ แต่ว่าบริษัท Bajaj เนี่ยถือหุ้นของ KTM อยู่ทั้งหมด 49% แล้วก็เท่ากับว่ามีส่วนของการบริหาร KTM จากนั้น KTM เนี่ย เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Husqvarna นะคือ 100% เลยเต็ม หมายความว่าพอได้ Bajaj มาเป็น partner ร่วมกันนะฮะในการทำทุนวางแผนเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดก็เลยพ่วง KTM ที่ มีฐานลูกค้าเดิมจากประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะก่อนหน้านี้แบรนด์ KTM ค่อนข้างแข็งเลย แล้วก็มีแบรนด์ Husqvarna ที่จะมาเปิดตลาดใหม่ Husqvarna เนี่ยมันก็มีความโดดเด่นนะฮะในตัวของโมเดลของรถที่เป็นทรงแบบกึ่ง naked เป็น naked เป็นสไตล์สปอร์ต naked นะฮะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ในการทำตลาดนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้บริษัท VRoom จึงเลือกทำตลาดในประเทศไทยใหม่นะฮะ ก็คือมี 3 แบรนด์อย่างที่เล่าไป มอเตอร์ไซค์ที่เปิดตัวเนี่ยวันนี้จะเป็นของ Bajaj ทั้งหมด 4 รุ่นนะฮะ ก็คือตัว Pulsar ที่เป็น 3 โมเดล แล้วก็ตัว Dominar 1 โมเดล ราคาเนี่ยค่อนข้างดีนะคือเริ่มต้นประมาณสัก 60,000 กว่าบาท จนไปถึง 80,000 บาท แล้วก็ตัว 400 cc เนี่ยก็เริ่มต้นที่แสนกว่าบาทนิดๆเองคือ Dominar การทำตลาดครั้งนี้ก็คือลดราคาที่ดี product ที่ดีนะ รวมถึงการ service มีการ service ไม่ต่างกับรถญี่ปุ่นก็คือตัว 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรนะฮะ นี่คือทีเด็ดในการที่จะบุกตลาดใหม่อีกครั้งนะสำหรับตัว Bajaj KTM แล้วก็ Husqvarna นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะขอพามาดูตัว Husqvarna ก่อนนะฮะว่าเนี่ยทาง VRoom มีแผนที่จะเปิดตัว Husqvarna เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะไม่มีกักฮะเปิดตัวดูได้เลยฮะอันนี้สตาร์สวาพิเลน Husqvarna สวาพิเลน ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะผมไม่แน่ใจไม่ถนัดเรื่องชื่อแบรนด์กับตัวรุ่นของตัว Husqvarna เหมือนกันนะมันเป็นภาษาสวีเดนนะฮะ ก็จะบอกคร่าวๆว่า คันนี้เป็นรุ่น 250 cc นะ เนี่ยสติ๊กเกอร์ 250 ก็จะเห็นไหมฮะว่าตัว Husqvarna เนี่ยมันมีความโดดเด่นทางดีไซน์นะคือเป็น Modern Naked Modern Naked แล้วก็แบบมีแฝงแบบความวินเทจนิดๆคือไฟทรงกลมอะไรเงี้ยฮะ ก็ก่อนหน้านี้ Husqvarna เคยทำตลาดเนี่ยในตัว 400 cc เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทเลยนะ ตอนนี้ก็รอดูทาง VRoom นะว่าถ้าเอาตัวHusqvarna ตัวเล็กๆมาที่แบบ 200 cc 400 cc จะราคาประมาณไหนนะฮะ อันนี้ตัว วิทพิเลนนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ก็เห็นไหมฮะ มีความ modern Husqvarna ตัวนี้ก่อน ช่วงหนึ่งขายประมาณอยู่ 400,000 กว่าบาท ที่มีทำตลาดอยู่ในไทยนะ เพราะฉะนั้นก็รอดูนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตัว Bajaj Pulsar ตัว 200 FI นะ ก็คือตัวที่ไม่ได้เป็นตัว Full Fairing นะ จะเป็นทรง กึ่งสปอร์ตนะ เพราะฉะนั้นก็จะมี fairing บ้างน้อยแต่น้อยชิ้นเป็นชิ้นเล็กนะฮะ เป็น street bike นะฮะ มาดูนะฮะ Bajaj เนี่ยก็จะเขาบอกว่า Bajaj จริงๆแล้วในตัวที่อินเดียเองเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่โดดเด่นในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ต ส่วนตัว Bajaj เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ สไตล์สปอร์ตแล้วก็ขายดีแล้วก็ส่งออกมอเตอร์ไซค์เป็นอันดับหนึ่งนะที่อินเดีย ด้วยมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ตนี่แหละฮะ จุดเด่น ของ Bajaj คันนี้ผมว่ามันคือราคาและความคุ้มค่าที่ให้มานะฮะ มีคลัตช์มีเกียร์ปกติ 60,000 กว่าบาท 60,000 กว่าบาทเนี่ยเอาจริงเนี่ยพอเห็นไหมฮะราคาหากไปเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นนะตอนนี้ก็เป็นทรงสปอร์ตเนี่ย ไม่ได้นะ ทรงสปอร์ตนี่คุณต้องขึ้นประมาณสัก 80,000 90,000 ขึ้นไปอันนี้ถูกกว่าอยู่ราวๆ 30% เลยนะฮะในรุ่นเริ่มต้น อันนี้ฮะอีกหนึ่งไฮไลท์คือตัว Pulsar 200ที่มี fairing ก็คือตัว RS คันนี้ 89,600 บาท นี่คือราคาเต็มนะ ก็ผมจะบอกว่า ด้วยดีไซน์ทั้งหมดที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกคล้ายๆเหมือนตัว CBR เลยนะ หรือไม่ก็ตัวพวกซีรีส์ R ของทาง Yamaha เองนะ โอเคมากจุดเด่นเลยก็คือตัวไฟคู่หน้าเนี่ยนะเห็นไหมเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ เลี้ยวนะฮะ มีซ้ายขวาแล้วก็ไฟรี ดิสเบรกหน้าใหญ่พร้อม ระบบเบรก ABS นะฮะ นี่นะ full fairing fairing ใหญ่นะ คุมตั้งแต่ตรงคอมานะ แล้วก็ตรงเบาะ ตรงนี้ตรง ที่หนีบกับตัวถังก็มีเป็นเบาะรองให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือตัวไฟท้ายที่เขาบอกว่าเป็นไฟท้ายแบบลอยตัวมานะ เป็นไฟเบรกดีไซน์ทรงแปลกตาที่สุดเลยฮะ มาดูดีไซน์ปลายท่อมั่ง จะบอกว่าปลายท่อนี่ก็เป็นแบบปลายท่อทรงสปอร์ตที่เป็นแบบ ปลายท่อสั้นๆ ผมว่าน่าสนใจคือคันนี้ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ ขนาด 200 ซีซีนะฮะ แต่ว่าความแรงกำลังแรงม้าเนี่ยที่ให้ถึง 24 แรงม้าเลยนะ คือหมายความว่าประมาณสัก 10 กว่าซีซีได้ 1 แรงม้า ผมว่าเป็นอัตรา กำลังเครื่องที่ดีมากๆนะในการให้กับต่อซีซี อันนี้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ข้ามไป นี่คือตัว 200 ในรุ่นตัว NS ที่ไม่ได้เป็นตัว full fairing แบบเมื่อกี้นี้นะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่ fairing ที่เป็นทรงสปอร์ตกับทรง street นะฮะ ดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่นะให้ ABS ครบมา ทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่ 79,800 บาท นี่คือความโดดเด่นของด้านราคานะของตัวทาง Bajaj ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะพามาดูนะก็คือตัว Bajaj โดมิน่า400 นะ คันนี้เป็นทรง street bike เหมือนกันนะ ซึ่งเป็นทรงสปอร์ต คันนี้ 400 ซีซีนะ ให้กำลังสูงสุดถึง 40 แรงม้าเลยนะฮะ ก็ ไฟหน้าเนี่ย จุดเด่นนะ เป็นไฟหน้า Full LED คู่เลยนะ มีชิลให้ด้วย ล้อแม็ก นี่นะฮะ เป็นแบบ Two Tone ซึ่งล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาด 17 นิ้วด้วยนะฮะ เบาะนั่งแบบ 2 ชั้นมีมือจับข้างหลังนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยก็เป็นชุดเบรกดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมระบบ ABS ท่อไอเสียคู่นะ สูบเดี่ยวนะ 400 ซีซี คันนี้โช้คเนี่ยมีแบบ sub tank ด้วยนะฮะ คันนี้ทั้งหมดเนี่ยจะให้ดูดีไซน์นะ ราคาคำจำหน่ายของโดมิน่าอยู่ที่ 115,000 บาท นี่นะนี่คือความโดดเด่นจริงๆของตัว Bajaj ที่วันนี้เปิดตัวคือเรื่องของราคาความคุ้มค่า ที่สำคัญตอนนี้นะ Bajaj บริษัท VRoom บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อจากทาง VRoom ทุกคันนะมอเตอร์ไซค์ ให้ maintenance ไม่ต่างรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะก็คือตัว 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะฮะ ก็ถือว่า เป็น บริษัทน้องใหม่ที่เปิดตัวผมว่าแรงนะดูไม่ธรรมดาในเรื่องของการตลาดในเรื่องของโมเดลที่เอาเข้ามาแล้วก็รวมถึงสายป่านนะ ต้นทุนบริษัททุกอย่างครับสำหรับใครที่ต้องการดูข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆนะอย่าลืมนะครับเว็บไซต์ข่าวรถของเราแล้วก็เว็บไซต์ชอบรถ ที่เป็นเว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองมีให้เลือกมากกว่า 1,000 คันนะฮะ อย่าลืมอีกสุดท้ายเลยนะ กด Subscribe กดกำลังใจกดติดตามหรือร่วมพูดคุยคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวทาง VRoom แล้วก็มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่าง Bajaj กับเราได้ที่ใต้ล่างนี้นะฮะใต้คอมเมนต์เลยนะฮะเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรจะมาตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ